สวัสดีครับนักเรียนวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะครับวันนี้กับครูโนตรัตนันท์เราจะมาเรียนเรื่องภูมิลักษณ์กายภาพกับสังคมจังหวัดสมุทรปราการนั่นเองนะครับจังหวัดสมุทรปราการก็คือจังหวัดที่เราพักอาศัยอยู่นะครับอยู่ในเขตพื้นที่ของโรงเรียนของเราด้วยนะครับเอาละครับเรามาดูคำขวัญของจังหวัดสมุทรปราการกันนะครับป้อมยุทธนาวีพระเจดีย์กลางน้ำฟาร์มจระเข้ใหญ่ งามวิไลเมืองโบราณสงกรานต์พระประแดง ปลาสลิดแห้งรสดีประเพณีรับบัวครบถ้วนทั่วอุตสาหกรรมนะครับดอกไม้ประจำจังหวัดก็คือดอกดาวเรืองต้นไม้ประจำจังหวัดก็คือต้นโพทะเลนั่นเองนะครับ ครับเรามาดูพื้นที่ของจังหวัดสมุทรปราการกันบ้างนะครับครับในเขตสมุทรปราการมีทั้งหมด6อำเภอด้วยกันนะครับนั่นก็คือ 1. อำเภอเมืองสมุทรปราการอำเภอเมืองสมุทรปราการก็คือในพื้นที่ที่เราอยู่นะครับประกอบไปด้วยตำบลท้ายบ้านตำบลท้ายบ้านใหม่ตำบลเทพารักษ์ตำบลบางด้วนตำบลบางปูตำบลบางปูใหม่ตำบลบางโปรงตำบลบางเมืองตำบลบางเมืองใหม่ตำบลปากน้ำตำบลแพร่กษาตำบลแพร่กษาใหม่ตำบลสำโรงเหนือนั่นเองนะครับต่อมาอำเภอพระประแดงนะครับมีทั้งหมด15ตำบลนะครับก็คือตำบลสำโรงใต้ตำบลบางพึ่งตำบลบางจากตำบลบางครุตำบลบางย่าแพรกตำบลบางหัวเสือตำบลตลาดตำบลบางยอตำบลบางกระเจ้า ตำบลบางน้ำพึ่งตำบลบางกระสอบ ตำบลบางกอบัว ตำบลทรงขนองตำบลสำโรงและก็ตำบลสำโรงกลางนั่นเองนะครับ มาดูอำเภอบางพลีบ้างนะครับมี6ตำบลด้วยกันก็คือตำบลบางพลีใหญ่ตำบลบางแก้วตำบลบางปลาตำบลบางฉลงตำบลราชาเทวะและก็ตำบลหนองปรือนั่นเองนะครับ อำเภอบางพลีนะครับมีทั้งหมด6ตำบลด้วยกันนะครับ เอาละครับมาดู อำเภอพระสมุทรเจดีย์กันบ้างนะครับมีทั้งหมด5ตำบลนั่นก็คือตำบลนาเกลือตำบลบ้านคลองสวนตำบลแหลมฟ้าผ่าตำบล ปากคลองบางปรากฏนะครับปากคลองบางปรากฏ ตำบลในคลองบางปรากฏนะครับ แล้วก็อำเภอบางเสาธงมีทั้งหมด3ตำบลนะครับก็คือตำบลบางเสาธงตำบลศรีษะจระเข้น้อยตำบลศรีษะจระเข้ใหญ่นั่นเองนะครับ อำเภอบางเสาธงก็เป็นอำเภอเล็กๆนะครับในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับ แล้วก็อำเภอบางบ่อนะครับมีทั้งหมด8ตำบล ก็จะมีตำบลบางบ่อตำบลเปรงตำบลบางพลีน้อยตำบลบางเพลียงตำบลคลองด่านตำบลคลองสวนตำบลบ้านระกาศตำบลคลองนิยมยาตรานะครับ มีทั้งหมด8ตำบลนะครับสำหรับอำเภอบางบ่อนั่นเองนะครับ เอาละครับ เขตในพื้นที่สมุทรปราการมีทั้งหมด 6 อำเภอนะครับ ที่ครูบอกไปแล้วนะครับ ครับ ซึ่งจังหวัดสมุทรปราการก็อยู่ในเขตพื้นที่ปริมณฑลนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยจังหวัด สมุทรปราการนะครับ กรุงเทพมหานคร ปทุมธานีนะครับ ซึ่งเป็นจังหวัดใกล้เคียงกันในปริมณฑลนะครับ ครับ วันนี้ครูก็มีคลิปวิดีโอดีๆ ที่จะให้นักเรียนได้รับชมกันนะครับ เดี๋ยวเราไปชมคลิปวิดีโอเกี่ยวกับจังหวัดสมุทรปราการบ้านเราดีกว่านะครับ ไปชมกันเลยครับ
อำเภอที่เจริญที่สุดในจังหวัดสมุทรปราการปี 2020 จากการรวบรวมสถิติ ตัวชี้วัดมีดังนี้ ความเป็นเมือง เศรษฐกิจ งบประมาณ การเงิน ขนส่งในเมือง การศึกษา การแพทย์ การปกครอง ความบันเทิง และการค้า อันดับที่ 6 อำเภอพระสมุทรเจดีย์ อำเภอพระสมุทรเจดีย์เป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดสมุทรปราการ ชื่อของอำเภอนี้ได้มาจากพระสมุทรเจดีย์ซึ่งพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นบนเกาะกลางแม่น้ำเจ้าพระยา เมื่อปี 2370 บริเวณปากแม่น้ำเจ้าพระยาของอำเภอนี้ เป็นที่ตั้งของป้อมพระจุลจอมเกล้าสร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2436 และได้ใช้เป็นที่มั่นในการรบกับเรือรบฝรั่งเศสในวิกฤตการณ์รศ. 112 อำเภอพระสมุทรเจดีย์แบ่งการปกครองออกเป็น 5 ตำบล แต่ละตำบลแบ่งออกเป็นหมู่บ้านรวม 42 หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด 120.378 ตารางกิโลเมตร มีประชากรทั้งหมด 147,998 คน อันดับที่ 5 อำเภอบางบ่อ อำเภอบางบ่อเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดสมุทรปราการ อำเภอบางบ่อตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของจังหวัด มีอาณาเขตติดกับเขตปกครองข้างเคียงดังนี้ ทิศเหนือติดต่อกับเขตลาดกระบัง กรุงเทพมหานคร อำเภอเมืองฉะเชิงเทรา และอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทรา ทิศตะวันออกติดต่อกับอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา ทิศใต้จรดอ่าวไทย ทิศตะวันตกติดต่อกับอำเภอเมืองสมุทรปราการ อำเภอบางพลี และอำเภอบางเสาธง อำเภอบางบ่อแบ่งเขตการปกครองย่อยออกเป็น 8 ตำบล แต่ละตำบลแบ่งออกเป็นหมู่บ้านรวม 74 หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด 245.007 ตารางกิโลเมตร มีประชากรทั้งหมด 113,383 คน อันดับที่ 4 อำเภอบางเสาธง อำเภอบางเสาธงเป็นอำเภอใหม่ล่าสุดของจังหวัดสมุทรปราการ แยกพื้นที่การปกครองบางส่วนจากอำเภอบางพลี วันที่ 1 เมษายน 2538 แบ่งพื้นที่หลายตำบลมาตั้งเป็นกิ่งอำเภอบางเสาธงขึ้นกับอำเภอบางพลี วันที่ 25 พฤษภาคม 2542 ยกฐานะจากสุขาภิบาลบางเสาธง เป็นเทศบาลตำบลบางเสาธง วันที่ 8 กันยายน 2550 ยกฐานะเป็นอำเภอบางเสาธง อำเภอบางเสาธงแบ่งเขตการปกครองออกเป็น 3 ตำบล แต่ละตำบลแบ่งออกเป็นหมู่บ้านรวม 38 หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด 114.79 ตารางกิโลเมตร มีประชากรทั้งหมด 80,797 คน อันดับที่ 3 อำเภอพระประแดง อำเภอพระประแดงเป็นอำเภอที่มีขนาดเล็กที่สุดในจังหวัดสมุทรปราการ ในอดีตมีฐานะเป็นศูนย์กลางของจังหวัดพระประแดง แต่ต่อมาถูกยุบรวมเข้ากับจังหวัดสมุทรปราการดังเช่นปัจจุบัน ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของจังหวัด ทิศเหนือติดต่อกับเขตยานนาวา เขตคลองเตย เขตพระโขนง และเขตบางนา กรุงเทพมหานคร ทิศตะวันออกติดต่อกับอำเภอเมืองสมุทรปราการ ทิศใต้ติดต่อกับอำเภอเมืองสมุทรปราการ และอำเภอพระสมุทรเจดีย์ ทิศตะวันตกติดต่อกับเขตทุ่งครุ และเขตราชบูรณะ กรุงเทพมหานคร อำเภอพระประแดงแบ่งเขตการปกครองย่อยออกเป็น 15 ตำบล แต่ละตำบลแบ่งออกเป็นหมู่บ้านรวม 67 หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด 73.370 ตารางกิโลเมตร มีประชากรทั้งหมด 190,414 คน อันดับที่ 2 อำเภอบางพลี อำเภอบางพลีเป็นอำเภอที่มีพื้นที่มากที่สุดในจังหวัดสมุทรปราการ เป็นที่ตั้งของท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ที่ตั้งของโครงการสร้างศูนย์ที่พักอาศัยสำหรับผู้สูงอายุแบบครบวงจร และเป็นที่ตั้งของมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี สมุทรปราการ ที่ตั้งและอาณาเขตทิศเหนือติดต่อกับเขตลาดกระบัง กรุงเทพมหานคร ทิศตะวันออกติดต่อกับอำเภอบางเสาธง ทิศใต้ติดต่อกับอำเภอบางบ่อและอำเภอเมืองสมุทรปราการ ทิศตะวันตกติดต่อกับอำเภอเมืองสมุทรปราการ เขตบางนาและเขตประเวศกรุงเทพมหานคร อำเภอบางพลีแบ่งเขตการปกครองย่อยออกเป็น 6 ตำบล แต่ละตำบลแบ่งออกเป็นหมู่บ้านรวม 83 หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด 260 ตารางกิโลเมตร มีประชากรทั้งหมด 274,763 คน อันดับที่ 1 อำเภอเมืองสมุทรปราการ อำเภอเมืองสมุทรปราการเป็นอำเภอศูนย์กลางการปกครองของจังหวัดสมุทรปราการ ตั้งอยู่บริเวณปากแม่น้ำเจ้าพระยา ตรงข้ามกับอำเภอพระสมุทรเจดีย์นอกจากเป็นที่ตั้งของศาลากลางจังหวัดแล้ว อำเภอเมืองสมุทรปราการยังเป็นที่ตั้งของศาลเด็กและเยาวชน ห้องสมุดประชาชน และท่ารถโดยสารประจำทางสายต่างๆ รวมทั้งเป็นบริเวณที่จัดงานพระสมุทรเจดีย์ของทุกปี อำเภอนี้เป็นอำเภอที่มีประชากรมากที่สุดในประเทศไทยอีกด้วย อำเภอเมืองสมุทรปราการแบ่งเขตการปกครองออกเป็น 13 ตำบล 95 หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด 190.557 ตารางกิโลเมตร มีประชากรทั้งหมด 544,119 คน และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ 6 อันดับอำเภอที่เจริญที่สุดในจังหวัดสมุทรปราการที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากที่ดูคลิปวิดีโอจบลงแล้วนะครับ ครูก็มีใบงานให้นักเรียนทำทั้งหมด 4 ข้อด้วยกันนะครับ ข้อที่ 1 จังหวัดสมุทรปราการมีทั้งหมดกี่อำเภอ มีอำเภออะไรบ้างนะครับ ข้อที่ 2 คำขวัญจังหวัดสมุทรปราการเขียนว่าอย่างไรนะครับ ข้อที่ 3 ทิศเหนือของจังหวัดสมุทรปราการติดต่อกับอาณาเขตจังหวัดอะไรนะครับ ข้อที่ 4 ทิศตะวันออกจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ทิศตะวันออกของจังหวัดสมุทรปราการนะครับ มีเขตติดต่อกับอาณาเขตจังหวัดอะไรนะครับ เอาละครับ ทั้งหมด 4 ข้อด้วยกันให้นักเรียนเขียนลงในสมุดวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปส่งเข้ามาในอัลบั้มวิชาสังคมศึกษาด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครูขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ